Muay Hardcore ครับมวยพันธุ์ดุย้อนรำลึกความหลังกับคู่มันๆกันครับนี่คือนักมวยจากเปอร์เซียอิหร่าน ฟาชาร์ดบายัตพาริดารีครับหนุ่มวัยเบญจเพสยี่สิบห้าปีครับ
ส่วนนักชกไทยครับวันนี้นี่ก็คือมหาชัยเอ็มยูเดน วัย ยี่สิบสาม ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร
ร้อยหกสิบแปดกับร้อยเจ็ดสิบใกล้เคียงครับหกสิบเอ็ดกิโลกรัมยี่สิบสามกับยี่สิบห้าปี ชนะสามสิบห้ากับชนะยี่สิบสามครับมหาชัยประสบการณ์เยอะกว่าครับแน่นอนครับต่อยมวยไทยมาตั้งแต่เด็ก แต่นวมเล็กๆต้องระวังกำปั้นอิหร่าน
แต่กลับนับน็อกครับมีได้เสมอครับ Muay Hardcore มวยพันดุออกมาแล้วครับฮุกซ้ายครับฟาชาร์ด หนึ่งศอกกลับไม่โดนครับ เจอกวาดล้มลงไปเสียฟอร์มเล็กๆ
อืมแกเหวี่ยงหมัดน่ากลัวจริงครับฟาชาร์ด
โอ้ได้ลุ้นได้เสียวเลยครับคู่นี้
แข้งซ้ายไปครับมหาชัยซ้ายคืน
ขยับหาจังหวะนะครับฟาชาร์ดครับ โอ้ยับซ้ายคมครับ ทิ้งหมัดขวาครับมหาชัย
อืมแข้งซ้ายสวยครับมหาชัย ฟาชาร์ดอืมเจอศอกของมหาชัยเข้าไปทีบ เจอแข้งขวาโอ้ต่อยไม่โดนครับ
โอ้มีตัดลำตัวสวยครับฟาชาร์ดจะตัดลำตัวคืนไม่โดน
โอ้ยแข้งขวาโอ้มาซ้ายสวยครับโดนดิครับ
โอ้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าร่วงครับฟาชาร์ด
โอ้เป็นซ้ายกระแทกของมหาชัยครับ แหม
แต่ลุกขึ้นมาเร็วครับแล้วก็ชูมือบอกไม่เป็นไรครับ มหาชัยก็ใส่สิครับแบบนี้ ได้ไปแล้วหนึ่งนับครับ
จะศอกกลับเจอแท็ก กริงโคโรไปครับ
โอ้ออกพื้นบ้านพื้นบ้านแบบนี้เนี่ยแรงมันจะหมดเองนะครับ เพียบมาออกขวายังไม่ออกครับโอ้โหแต่ว่ามีหมัดสวนมาน่ากลัวครับ
โอ้หมัดของมหาชัยก็ยังไม่เข้าโฟกัสครับแหมหลังจากได้นับไปครับ โอ้เจอซ้ายลำตัวอีกแล้ว
แหมเล่นลำตัวเลยครับมหาชัยครับแม่แลบลิ้น เดี๋ยวดูว่าแผลแลบลิ้นจะทำงานไหมครับ
อ่า มักจะจบไม่ค่อยสวยทุกราย <laughs> มาแบบนี้ครับ อืมจะต่อศอกไม่ถึงครับมหาชัย
โดนไปแล้วนับหนึ่งนะครับฟาชาร์ด
แกลืมไปหรือเปล่า <laughs> ว่าแกโดนนับไปก่อนครับ เด้งตี
ช่วงท้ายปลายยกครับแข้งขวาไปครับ ซ้ายลำตัว โอ้โหขวาไม่ถึงครับฟาชาร์ดดักด้วยเข่า แม่มาเน้นตั้งรับนะครับฟาชาร์ดครับช่วงปลายยกครับหมดยกแรก
เดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่ครับโดนซ้ายของฟาชาร์ดไปก่อนครับพยักหน้างึกงึกครับมหาชัย และจากนั้นก็ตามเอาคืนครับ แล้วดูจักนี่ครับกระแทกซ้ายหน้าครับ
เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นหมัดแยบแบบแยบกระแทกครับ
โอ้เต็มกระโดงคางเลยครับ
ฮิรันม้วนแผ่นดินนะครับแต่ว่า จับแท็กล้มลงไปเลยครับลูกนี้
อ่ะยกที่สองครับได้ไปหนึ่งนับแล้วครับมหาชัยครับ ยังเดินขู่อยู่ บวกศอก อ้าวต้องระวังหมัดของฟาชาโอ้ย เล่นกันหนักๆแรงๆแล้วครับ
แต่หมัดแกอ่อนวืดวาดวืดวาดนะครับ เข้ามาครับต่อยลำตัวครับมหาชัย แม่จะมาครับของมาได้นับมาแล้วครับยกนี้อาจจะได้อีก มหาชัยไม่มีกลัวเลยละครับหลุดครับหลุดมหาชัยขยับเข้าไป ปักศอกยังห่างครับฟาชาร์ดรีบคว้าตัวมากอดเลย
แกโฉงฉางไปหน่อยครับฟาชาร์ดครับ ออกอาวุธกว้างไปหน่อยครับมหาชัยเห็นครับ จับแล้วก็ต่อยขวาครับ ต่อยแล้วซ้ายลำตัวเนี่ยดีครับ
โอ้โหหมัดขวามาเลยครับมหาชัยครับ หลบหมัดสวย
แข้งซ้ายนำไปก่อนครับ แข้งซ้ายอีกที ขวา
แม่ดูเหมือนว่าฟาชาร์ดก็ยังกล้าๆเขากลัวนะครับไม่กล้าเข้ามาครับ
ก็หลังจากโดนนับไปนี่ก็แหมรู้สึก ระแวดระวังตัวมากขึ้นโอ้เจอขวาอีกแล้ว
โอ้มุมเดิมเลยครับยังไงดีครับ
อ่
แม่ แผลเยอะจริงๆครับฟาชาร์ด
อ่าครับเดี๋ยวได้รู้ <laughs> เจอซ้ายลำตัว
ทำท่าปลาแป้งแต่งตัวครับเมื่อสักครู่ ไต่ขวาอัดเข้าไปครับมหาชัย
ถ้าสวยไม่มีคะแนนนะฟาชาร์ด
โอ้ซ้ายดีครับแต่ว่าติดบังโอ้จะถีบหน้าครับ
อุ้ยดึงศอกกลับไม่โดนครับ โอ้มหาชัยแกนิ่งจริงครับ
ไม่มีวอกแวกเลยครับ ยับซ้ายหวดขวาครับพับใน
โอ้อัปคัตวืดไปอีกครับฟาชาร์ด โอ้แต่มาตัดลำตัวซ้ายกันเนี่ยได้ผลหลายทีครับ
เนี่ยต่อยหน้าไม่ค่อยโดนนะครับเอาโดนมาซ้ายกระแทกอีกแล้ว
อ่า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  จัดหน่อยครับมหาชัย
แต่เชื่อว่าแฟนๆตอนนี้ก็น่าจะคันไม้คันมือเลยครับนั่งชมอยู่
แหมยั่วยวนเหลือเกินโอ้ยโดนซ้ายเอวอ่อนครับ
นี่ครับยืนนิ่งๆครับมหาชัยครับอ้าวฮุกซ้ายมาโอ้ยแต่ขวาจะขึ้นก้านคอครับ อืมแต่ว่า
อ้าว
อ้าวโอ้โดนครับโดนโดนโดนร่วงแล้วครับ
โดนสิครับ โอ้ โอ้คนดูนะสะใจแทนครับ
โอ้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 
โอ้ดีว่ามันเป็นช่วงท้ายปลายยกครับ
อ่ะอยู่ไหนครับแผลประแป้งแผลรูปหน้าครับเอาพอก่อน
นั่นแหล้ว โอ้ แอบ รูปหน้าก็เป็นเรื่องสิครับ
คู่นี้ก็โดนเลยครับมหาชัยครับโดนหมัดซ้ายครับ
โอ้โหน้ำกระจายเลยครับ
หมัดขวาครับเต็มๆหน้า
นี่ครับหลังจากลูบหน้าแลบลิ้นเสร็จ เตะก้านคอสักทีครับแหมมหาชัยพยักหน้าครับ แล้วก็ นี่ครับโดนซ้ายอีกแล้วครับ
ร่วงเลยครับหมัดซ้ายครับ
นี่ครับซ้ายแรกก่อนนะครับ เป๋เป๋ขวาไม่โดนครับแล้วซ้ายอีกทีครับ ก็บริเวณที่แกลูบนั่นแหละครับ
โอ้และสองนับนี่เป็นหมัดซ้ายทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับมหาชัยเอ็มยูเด็นครับ อ่ะดูว่าจะมีปางอะไรอีกหรือเปล่านะครับฟาชาร์ดครับ
สองยกกดไปสองนับแล้วครับมหาชัย ยกนี้โอ้ย โดนแข้งซ้าย เอ้าแกจะทำอะไรครับ
โอ้โหเหมือนจะทิ้งทัวร์เลยนะครับยกนี้ครับฟาชาร์ด อย่างว่าครับโอกาสต่อยออกทีวีมีไม่บ่อยครับเพราะฉะนั้นมีของอะไรต้องปล่อยออกมาให้หมดครับ
อ่ะมหาชัยนิ่งๆครับ รอรอจังหวะอยู่
แต่ซ้ายยังไม่โดน
โอ
อ้าวบวกกันบ้วกบวกบวก
ยโดนครับโดนขวาแล้ว ค่อยๆเลือกครับมหาชัยเล็งแม่นๆศอก
อ้ามาอีกแล้วโอ้โห
อ่ายังไม่จบยังไม่จบไม่เข็ดครับ
แม่พระเอกเรื่องคนมีของหรือเปล่าครับฟาชาร์ดครับอ้าวไปต่อครับ ดูครับโอ้ยหมุนซ้ายย้ายมาขวากรรมการสมรักสมมาต้องเตือนเลยครับ
บอกให้มาต่อยครับไม่ได้ให้มาเต้นครับ
ก่อนเดินเข้าไปครับ มหาชัยยังเดินจิ้มลำตัวเตะซ้าย
ลีลากันนี่รับไปเต็มๆครับ มหาชัยเล็งอยู่ครับ หัวซ้ายไปก่อน
แข้งขวาดีครับ โอ้พอแกไม่เดินบุกเข้าหามหาชัยนี่ ก็ถือว่ามหาชัยก็งานไม่หนักเท่าไหร่เลยครับก็เลยเดินขู่ซะเลย โอ้ดูอ้าวมาครับมีโยกมีคลึงหลอก อ้าวไอ้ฮุกซ้าย ก็ยังประมาทไม่ได้เลยครับ
ขวดขวาไปครับ อืมซ้ายยังหลุดอยู่ครับ เสะหลุดอีก
โอ้อาวุธนี่เห็นหมดแล้วละครับโยกหลบได้ ดึงศอกกลับ
โดนนะครับ <laughs> อ้าว
อะไรครับยังไงครับ
โอ้แกมาหลายปงหลายโอ้ยโดนขวา
โอ้โห บัดขวาครับ
โอ้ท่ามกลางท่ามกลางความยินดีของกองเชียร์ครับ <laughs> ไม่ได้มีใครเห็นใจนะครับ
โอ้โห นอนตาลอยคอยแฟนเลยครับ
โอ้โห นั่นแหละครับ ทัลเลอร์ทัลล่าครับโชงชางไปหน่อยครับฟาชาร์ด
โอ้โหตาลอยครับลูกนี้ โอ้โหน่าจะหลับครับหลับกลางอากาศเลยครับเพราะโดนเต็มเต็มหมัดเลยครับ
โอ้กระโดงคางครับ อีกทีครับโอ้ย นี่ครับคอพับคออ่อนนะครับ
And our winner, ladies and gentlemen, by way of T K O in round number three, please give it up for the red corner, Thailand.
<laughs> จังหวะมันลงตัว พอดีเลย ครับ แล้วก็เป็นมหาชัยเอ็มยูเดนครับชนะน็อกไปได้ในยกที่สามครับ